กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนัง PU รุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไหว้ได้ขอรับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีจะมีพุทธคุณเด่นในเรื่องของการงานและโชคลาภ ลงยันพลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ยันพลังตัวเลข 16 ตัว ยันคาถา พุทธคุณทั้งหมดจะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา รุ่นนี้มีอายุการใช้งานประมาณ 5 ปีบริเวณหางซิปออกแบบเป็นพิเศษ ยิงเลเซอร์ชุกุเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภเครื่องหมาย infinity สัญลักษณ์โลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินสากล ดวงตารา ดวงตาแห่งเทพเจ้า ดวงตาที่ชินแสหลายท่าน แนะนำถ้านำดวงตานี้มาพกไว้ติดตัว จะเป็นดวงตาที่มองหาโอกาสและช่องทางทางด้านการเงินมาให้กับเรา สายคล้องถอดเก็บได้พร้อมจี้ดึงดูดเงิน เครื่องหมาย Infinity และเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด กระเป๋าสตางค์ทุกใบออกแบบตามศาสตร์ฮวงจุ้ยและศาสตร์ญี่ปุ่นผสมผสานกัน สีของกระเป๋าสตางค์เป็นมงคลประจำวันเกิด ลูกค้าทุกท่านที่รับกระเป๋าสตางค์ของเราไป จะได้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงทางด้านการเงิน และหลังจากนั้นถ้าอยากมีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงิน โชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตา เราจะมีเคล็ดลับเสริมการเงินและโชคลาภตามศาสตร์ญี่ปุ่นส่งให้ ซึ่งลูกค้าของเราหลังจากที่ใช้เคล็ดลับนี้ กลับมารีวิวผลตอบรับในเรื่องของการเงินและโชคลาภนับพันคน กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้ราคาใบละ 987 บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการโอนเงิน หรือเก็บเงินปลายทาง ถ้าใช้เป็นวิธีการโอนเงินมีของแถมให้ 3 อย่างค่ะ